สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผม บุญนำโชคกับพามาอยู่ที่วัดปู่กุดใหญ่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้บุญนำโชคด้วยนะครับ ไปดูปู่กุดใหญ่ว่าจะมีตัวเลขอะไรมาให้อ่ะครับผม ไปเบิ้งกันเลยครับ
ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ
นมัสการครับปู่
นมัสการครับปู
เจริญพ รนะแอดมินแม่พร
ค่ะ
พ่อบุญ
ก็
อืมไป
คำผ้าผ้าโชค
อ่าตี
เออบุญกันน้ำละปู่นี่
ครับ
เออเออนอกก็น้ำกันน้ำกันละอืมทั้ง
น้ำกันเบิดทีมงานนี่แหละค่ะ ค่ะ ตุผ้ารวยค่ะ
บุพาด้วย
พารวย
ค่ะ
นี่ละสูตรมันก็ได้ก็คือเก่าหั่นละอืม
พารวยบุญพาโชค
ค่ะ
เบิ่งเอาพิจารณาเอา
ค่ะ
ซุ่มนี่ตัดออกมาให้แล้วนี่ท้ายเอาซุ่มนี่ก็ได้นี่อันเดียวกัน
อืม ซุ่มตัด
อืม
อืมเดี๋ยวสิไล่ตา
แล้วนี่นะปูเนาะ
เออ
อืม
อืม
ไล่ตานะปูเอาเอาเอาส้มตัดแล้วนี่นะปูเนาะ
เออ
อืมเนาะ
ซุ่มตัดแล้วปูอธิบายไอ้เลขสี่ทิศเนี่ยค่ะปู
เออ นี่เด้
อ่าสี่ทิศ
สี่ทิศก็มีเจ็ดหนึ่งสองแปด
อืม
สามเก้าศูนย์สี่
อ
อันืนี้เลขชุดบวกสามตัวนี่
ม อืม
มันสิไปยังสี่
ค่ะ
หกศูนย์เก้า
อืม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดสองสามเก้าสามห้า
อืม
ศูนย์สี่เจ็ด
ครับ
หนึ่งห้าเก้าสองหกหนึ่งสามเจ็ดสามเพิ่นว่านี่คือหาเป็นสิ
อืม อืม
สี่แปดห้า
อืมบัดนี้อันอันอันขีดอัน <coughs> ขีดเส้นใต้ไว้ข้างล่างหันมันเป็นหยังหันปูสองสามอิหยังหัน
ไปละ
คุณ
นี่บ่
จ้าสองสามสามห้าคือหยัง
โอ้นี่
ค่ะ
ตัวนี้เก้าสามห้าเขาก็ไปตัดเอาก็ได้กันเขามากมันกับว่ามันส้นกับตัวนี้นี่
โอ
นี่นะอ่า
้ ค่ะค่ะค่ะ
กันแปดสองกับมันส้นกับตัวนี้นี่แปดสองสาม้นี่
โอ อืมก็เลยก็เลยขีดเส้นใต้ไว้
นี่ เออจังว่าอธิบายให้ฟัง อืม
ค่ะ
ตัวนี้ก็หนึ่งห้าเก้าตัวมันออกงวดใดละนี่
เนอะงวด
มันมาอืม
หลายงวดแล้วล่ะปูสองสามงวดบางอย่างนี่ล่ะ
อืม แต่ว่าผู้อยากให้แนมตัวนี้
โอ้สี่
อืม
สี่แปดห้า
แปดห้า
อ่าตัวสุดท้ายมัน
อืม
เอา
อืม
ที่มาที่ไปเป็นหยังค่อยมักสี่แปดห้าบาทนี่ปู
มันลงตามสูตรมันเด้แต่ว่าส่วน้มากมันมา
โอ
มันมัน
มันสิเอาเอาไปโตโตสุดท้ายนี่คือโตคัดว่าทำไป
เออมันจะมันจะออกตัวนี้ดู
โอ
โอ้ปูปูเพิ่นขีดเส้นไว้ให้เนาะพร้อม
้ค่ะ
เออ นี่นี่ตัวมันจะออกตัวนี้ดูเขาจับที่เอาแปดที่แปดหาหาแปดแปดนี่นะ
หน่อยเนาะ อ๋อ
เอาบาทนี้ถ้าสมมุติว่าสี่ดับนี่ปูเสียวตัวใดใส่ได้คันสมมุติสมมุติได้นี่
ที่รับเอาแปดห้าห้าแปดตรงนี้เด้
อาจจะได้สามตัวจังซี่นะ
สามตัวก็หาลักร้อยใส่เอา
บ่
อืมเย็บที่เขา
อืม
อืม
หาใส่เอาเขามีเขามีลักร้อยเด็ดๆไงเขาหาใส่เอา
โอ้โอ้โอ้ อื
อืม
นะที่ว่าสองตัวนี้มันมาได้อืม
ม อืมสองตัวนี้มาแท้
อืมอันนั้นที่ว่าสามตัวสิมันโมแน่นอน แต่มันเรียงก็ออกสลับกัน
ๆอืม ค่ะอืม
อืมคือสามเจ็ดสามมันสิ
ค่ะ
มันมาเจ็ดสามก็ได้มาสามเจ็ดก็ได้จังซี่นะ
อื
อืม
ม
แต่ว่าลักร้อยเขาหาใส่เอา
ครับผม
ค่ะ
หาลังเทียมันกับมาเขาอยู่ลักร้อย
อืมอืมอืม
ว่าหลักร้อยบ่แน่นอน
อืมแต่ว่า
เอาจังสี่แล้วก็เน้นเบิ่งจังสี่ละนี่อืมแต่ว่าปูคาดไว้ปูมักปูก็เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งสองแปดสามเก้า
อืม อืมซุมนี้กลับบ่ปูคันสมมุติว่าซื้อ
ฮะ
กลับบ่
กับบ่แน่นอนเนาะเออก็แล้วแล้วแต่ใจ
โอ้บ่แน่นะอืม
FC เขาตามหาหมู่นี่กันว่าลงหลายมันว่ามันหลายกูเลยลงให้ซุ่มนี้
อย่ากลับก็กลับอืม ค่ะ ค่ะ
นี่อันมื้อนี้
สามตัวคัดมาแล้วเนาะนี่สามตัวมาคัดแล้วก็คือได้
อืม
เออ
สามหางมันบ่ปู
เออ จังว่า
ค่ะ
ว่าปู่อยากให้เน้นตัวนี้เลยนี่นี่เน้นตัวนี้กับตัวนี้
ค่ะ อืม
นี่นี่นี่ครับนี่
ค่ะ
มันสิวงกลมไว้ให้
ค่ะ
วงกลมเลยปู
ตัวใดเน้น
อืมตัวเน้นเนาะ
ขีดมันบ่ชัดเจนปานใดเออยังสั่นล่ะปูนั่นโอ้
เออ FC เขาสิงงมันหลาย
แม่น
อืม
เอาเด็ดเด็ดๆเลยเนี่ยสองคู่นี่ละนี่
เออ
อ่า
อืมสองคู่นี่คือเด็ดสุด
เออมากตัวนี้ก็เอานี่
อืม
อืมที่วงไว้เนาะ
อืม
อ่า
อืมผู้คนวงไว้ให้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ละตัดออกไปเขาก็ตัดออกไปก็มากกับหาเอา
อืม
แต่ว่าสิได้บ่ลอตเตอรี่มีบ่ล่ะ
จังหวะสิบ่มีอยู่บ่ปู
สิบ่พอมีอยู่บ่ปู
หาเอาแล้วเนาะ
เขาเจ้าผลิตออกมาเรื่อยอยู่นะ
โอ้ยเหมือนเอาไปจิ้มไปเรื่อยๆที
แม่นล่ะเนาะเขาเจ้าออกมาเป็น้สุดตัว
โอ บ่มีอัน
เห็นว่า แม่นเห็นเขาเจ้าว่า เดี๋ยวก็มารอบหนึงรอบสองสิแม่กว่าสิว่าซั่น
โอ้ แสดงว่าล็อกตกสต็อกไว้ดีเนาะ
เออเขาก็มีคือกัน
ลอตเตอรี่นี่
อ่าเพราะว่าพวกแม่ค้าก็สั่งมาเต็กจังซี่แม่ปู
อืมอืม
คันมาเฮ็ดมาเทื่อเดียวมันคือสิออกมาได้มันบ่
เอาเบิ้ง
อืม อืม
อืม
อ่า FC
อืม
มักตัวใด
ค่ะ
อืม
มักตัวใดก็จัดนะปูเนาะ
อ่ามักตัวใดกับเบิ้งนี่ของเสียใครแอดมินสาม
อืม
เพิ่นมาแล้วแม่พร
ค่ะ
อ่า
มาอยู่นี่เห็นอยู่นี่
ครับอันสุผ้ารวย
เห็นอยู่นี่สามช่อง แต่ว่าตอนลงลงแปดสิบพุ่นเด้นี่
ลง เออโอ้ขยายออกไป เออก็ธรรมดาละอืม
ขยายออกไปได้นี่ปูอ่า
ธรรมดาแล้วเนาะ
ค่ะแบ่งกันประหยัดน้ำมันปู
เยียบแย่งกันเยียบเฟื่อกันไป
อ่า เอื้อเฟื้อกันไป
ผู้นั้นไปหาทางนั้นผู้นี้ไปหาทางนี้
แมนแมนปูแมน
อืม
เพราะได้ประหยัดค่าน้ำมันไปแต่ละโซน
อืมก็ได้ค่าน้ำมันไปมันก็ธรรมดาเยียเฟื่อซึ่งกันและกัน
อืม ค่ะเอื้อเฟื้อ
ผู้ใดไปก็เอามาฝากน้ำนี้เด้อนี่ลงน้ำแน่
ค่ะ
ก็ไปกันเนาะ
ค่ะ แต่ว่า
ในโทษเด้อปูในใจนี่ปูมักตัวใดเป็นพิเศษครับ ส่วนตัวครับ
ในใจปูตี
ครับผม
ในใจปูนี่ปูมักนี่แต่ว่าตัวนี้ปูปูก็มักอยู่แต่ว่าพระท่านไปนั่นนี่
อืมบ่ทันได้
อืม
พระท่านไปหา
เอ่อบ่ทันได้จักใบ
อืมท่านได้
อ่ากัน
อยู่อ๋อ
ท่าน
นี้
อื
อืม
อืม
มครับผม
อืมที่ว่าปูหาอันมาก
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ละตัวหนึ่ง
อืม
ห้าแปดแปดห้านี่
อ๋อ
ค่ะ
สามห้าห้าสามแปดสาม
อืม อืมท่าน
อ๋อ
ใช่ละแปดสามแปดสามนี่ตัวนี้
อืม
โอ
อืมอืม
้
นี่ซับเอานี่
ค่ะ
แปดสาม
สองแปดสาม
อืม
บนนี้ลงให้ FC เลยนี่
อืมนั่นแหละเขาเจ้าคัดมาจากนั้นเหรอปู
อ่าเนี่ยเนี่ยตัวนี้บริขีดเส้นให้
อืม
นี่
อ่า ขีดไว้เออเขาเจ้าคัดเอา
นี่ นี่ก็มีแปดสามนำ
ค่ะ
นี่ตัวนี้
อืม
เน้นได้หมดละซุ่มนี่
อืม
โอ้เน้นเน้นในเบิดเนาะครับเนาะอืม
นี่ นี่ เออ เน้นได้หมด
อืม เน้นเน้นนี้เนาะปู
อืม
อืม
ลองเบิ่งหาบุญมาวาสนาสวย
อืม
แม่นแล้วครับ
มันบอกได้ได้ละ
อืมของบ่มีหางอิหยังก็เป็นไปได้เนาะปูเนาะ
อืม ของมันมีหักอืมธรรมดาละย่ำมันมันกับมันย่ำ
อืม
ตั้งแต่เอาเสียบคอกวางตึกป่าเออบ่สู้งูมันบ่ล่ะ
อืม
ป่าข้อใหญ่พี่ว่างูบัดยังเสียบกวางมันรวยลงน้ำมันห้องไว้ไว้อยู่ก็มีดิ
ครับ
อืมแต่ว่างามเลข
โอเค ค่ะ
เลขสุดนี่ผู้ว่าออกมางามต้องถือคนหลายแน่นอนเลย
ค่ะ อืม
อืมอันเขาบ่เรียกเป่าเรียกเบิ้นเนาะ
อ่ะ
อันว่าเบิ้นนี่แต่ว่าเบิ้นนี่สูตรบ่ได้กินนี่เบิ้นก็มีเท่านี้นึงเนาะ
อ่ะ ค่ะหนึ่งหนึ่งเห็นไหม
หนึ่งหนึ่งติ
เออหนึ่งหนึ่งอยู่เท่านี้เนาะ
อ่า
โอ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะ
ค่ะสูตรสูตรเบิ้ล
้
สูตรเบิ้ลนี่สิติดแค่หนึ่งหนึ่งเนาะปู
เออกันเบิ้นว่าเจ็ดหนึ่งเนาะ
สูตรเบิ้ล สูตรเบิ้ลนี่สิติดแค่หนึ่งหนึ่งเนาะปู
เออกันเบิ้นว่า
อืม
มันเบิ้น
บ่แน่เนาะปูหนึ่งหนึ่งก็ได้เนาะ
กันเบิ้นปอกแล้วเจ้ามือ
อืมอย่าฟักเถอะ
ปอก ปวดเอาแล้ว
เออ
อืม
อ่า
จังว่านี่ล่ะ FC ไปอันให้เอ็ดนั่นเบิ่งดู
ค่ะ
วิเคราะห์เอาเนาะปูเนาะ
พิจารณาวิเคราะห์เบิ่งดูอืมมันสมมาพาควรตัวใดมากันใดก็เอาลูกหลานก็ได้พากันพิจารณาเอาซั่นละ
อืม
อืม
อืมผู้กับผู้แม่น <laughs> ผู้ที่เหลียวเห็น
อืม
ลูกแจ้งแจ้งตลอดนี่
แต่แนวทาง
ครับ
สูตรเนาะแนวทางเนาะเออ
เนาะปู แนวทาง
เป็นเพียงแนวทางเนาะ FC เอ้ย
อืมเพื่อ มันมีบุญมีวาสนามากอะเฮาก็ความหวังเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ความหวังเป็นของคนทุกคนแหล้ว
ค่ะขี่กระบองแรกสร้างเนาะปูเนาะไผก็อยากได้
อืมความสมหวังที่เป็นของโง่ว่าคือบ่เปลี่ยนกันแล้วแต่ดวงแล้วว่างั้น
แมนปูแมน
เออคือเอาไปเก็บเห็ดนี่แล้ว
ค่ะ
อืม
ผู้ผู้ได้หลายผู้ได้หน่อยเนาะปูเนาะ
ผู้ได้หลายผู้ได้น้อยสั่นละลูกเอ้ย
อืม มาส่องไปนี่ผู้
อ่าเขียนสวยๆคนสวย
อ่า
อืมงามเรียบซี่เขาเบิ่ง <laughs> โอ้ตัวสีงามตัวเนาะลูกสาวหลาเป็น
อ่า
อืมแล้วรัฐบาลเขียนอีกใบหนึ่งนะเออเอาละ
โอ้
อืมเราไปแจกหมูแจก FC บอกมาบรรทัดเอาบ่บอกว่าลูก
บ่ค่ะปู
มีอยู่ติ
อืม
นั่นละเน้นรถ
เนาะขออนุญาตเบิ่งตัววงเนาะ
มันสิได้อันนั้นบ่
อืม
อืม
ครึ่งเดียว
อืม
วัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งคือว่าเลย
ปูก็วงให้เรียบร้อย อืม
นี่ได้วัดเครื่องหนึ่งเลยนี่
เออ ค่ะ
อืมแต่เบื้องหน้ากันบอกว่ากันบ่อ่านหมู่นี่
ค่ะ
อ่านเมื่อละเลย
อืม แต่ว่าลอตเตอรี่ก็ยังหลายอยู่ปูเพราะว่าเมื่อเช้านี่ไก่มา
แต่ว่าสูตรของปูนี่กันออกมามันส้นเขาเจ้าโลดยังวะ
อืม
ส้นอันพวกไปหยัง FC กันที่อันนี้ที่ได้
จังหวะ
แม่นบ่สีขาว
อืม
ลงไป
อืม
ลอตเตอรี่ปูก็ซื้อเอาไว้หลายแล้วล่ะลอตเตอรี่ก็ได้
อืม
นี่เด็กปูเน้นแต่ว่าแปดสามมันทันได้เน้นปานใดื
อ ม
สามห้าสามมันมีตัวนี้
อืม อืม
โอ้ปู
มันบ่มีก็เลยเน้นไว้ซุ่มนี้นะ
อืม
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 สามเก้าบ่มี
ค่ะ
เลี้ยงไว้เลยปู
อันนี้
จะให้เบิ่ง
สามสิบล้านว่าซั่น
อืม
โอ
สาธุเด้
้แปดห้า
อ
อ่ะ
สามพุ่นน่ะปู
โอ้เอาปูมักแปดหาสามแล้วพี่น้อง
ตัวนี้ว่าเป็นเก้าอันนี้เนาะ
อืม
อ่า
อืม
แต่ถ้าได้ได้น้ำหมูแต่สามเก้ามันบ่ปูถ้าได้ได้
เก่า
ลอตเตอรี่เขาได้กายมาเนาะ
แม่นอยู่
พอดีนี่กี่มันมันหมดแล้วล่ะเดี๋ยวเฮา
อืม อืม อ่า
กันเรียกว่ามาเนี่ยมันหมดแล้ว
อืม
มานมานมาน
กูก็จัดไว้แล้วใบเลยนะครับเนาะ
อืม
จัดไว้เอามักเนาะ
อืม
เดี๋ยวปฏิวัติตัวลูกตัวหลานมีแตะปูคือโบเนาะปฏิวัติ
อืม อ่าอ่า ปูมักก็ค่อยจัดเจือดจานนะปูเนาะ
อืม เลือดจัดที่กันแหละอืม
อืม หาพอได้เฮ็ดได้สร้างดอกปูก็ได้เนาะ
เออก็ให้เฮ็ดนาสร้างหาลูกได้มากก็บ่ไปสายต่างอยู่ในวัดในว่าเจ้าของนี่ล่ะ
เออคันบ่มี คันบ่มีอันนี้มาซอยมันก็ผัดยากเนาะปูเนาะสร้างก็
อืม น่าแล้วบ้านเฮากับบ้านน้อยๆหนึง
เอ่อไทบ้านเพิ่นก็บ่ค่อยมีเงินเนาะปู
อืม บ่คือในเมืองในนาเขาเจ้าเด้
เออถ้าถ้าบ่มีโชคมีหมานก็
เออเฮาก็อาศัยไปจังซี่ล่ะ
ยากเนาะปูเนาะอืมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ยาก
อืมค่าที่เสียค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
ไปแหน่หาเทียดไปนำบุญบ้านนั่นบ้านนี้แหน่ไปซั่นแหละ
ค่ะ
อืมถ้าบ้านนอกเนาะ
ค่ะก็สิอาศัยพอได้มีโชคมีหมานก็ได้พอได้เติมต่อได้เติมห้องน้ำห้องครัวเนาะปูเนาะ
อืม เออ เออก็ได้เติมสร้างไว้ซั่นน่ะ
ค่ะ
เฮ็ดไปอืมจุ่มแอดมินมาเขาอยากได้กันให้เขาไทยเอา
อืม ค่ะ
ไปเย็บซี่เบิ้งให้ลูกให้หลานเขาเบิ้งหาเขาสัวเขาหมานก็ไปซั่นละเนาะความ
ค่ะ
ครับผม
หวังของคนเฮาเนาะ
อืมครับผม
ค่ะปู
อืม
ค่ะ ปูคะบัดนี้สิสรุปตัวเลขสี่ทิศเนาะปูเนาะ
ก็สรุปตัวแม่ว่ารถ
ค่ะสรุปมีเกตหนึ่ง
อืม อืม
สองแปด ศูนย์สี่ สามเก้า แต่ว่าปูเฮามักสามเก้าค่ะ เน้นไปที่สามเก้า พี่น้องมักตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
แล้วบัดนี้เลขสองตัวที่ปูจับไว้นี่ก็สิมีเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งสองแปดสามเก้าแปดสามค่ะ ขีดเส้นใต้ที่สองแปดสามเก้าแปดสามค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับผู้ที่สิเอารวยทางลัดนี่ก็สิมีอีกสามตัวค่ะ พี่น้องแข็งแข็ง
อืม
ค่ะก็สิมีเก้าสามห้าสองหกหนึ่งสี่แปดห้าแต่ปูสีเน้นไปสองหางนะคะ พี่น้องคะเน้นไปที่เก้าสามห้าสี่แปดห้าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขของปูฝากตอนนะคะ พี่น้องค่ะ ท่านใดมักก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าคัดก็ผ่านเนาะคะบ่มักก็คือว่าขามค่ะ
อืม
พี่น้องค่ะ ถ้ามักค่ะก็ค่อยลงทุน ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพียงแนวทางเนาะปูเนาะค่ะ
อืมได้เฮียอยู่ดอกคิดว่า
อืม ฝากตอนค่ะ
ได้เฮียอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะปูค่ะบัดนี้ทั้งช่องก็สิขอบคุณปูหลายๆนะคะเด้
เออเอาเจริญพรนะ
อแบ่งปัน ค่ะ สาธุค่ะปูค่ะสาธุสาธุค่ะ
ลูกหลาน FC เออให้โชคให้มานเฮงเฮงรวยรวยๆอืมปังปังอืม
ครับ ครับ
สาธุ